อืม
อืมนะ
หนูถ่ายยาก
โอ้ย ฝึกหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้นะครับแม่แบบแม่อุ้ย <laughs> เออ ศาสตร์โบราณ
คือมือแม่อุ้ยอ่ะเล็กแล้วก็
แข็งเลย
นวล
นวลเออเขาแม่อุ้ยเขารู้น้ำหนักในการลงไงเพราะความชำนาญของแม่อุ้ยไง
แต่ถ้าพี่โก้ลงนะเจ็บทุกจุด
อืม
มือผู้ชายเนาะ
อย่า
ผู้ชายมันแข็ง
อ๋อ
มันไม่นวล
ไม่มือผู้หญิง
อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรคะแม่
อันนี้ไลฟ์สดนะจ๊ะ
ไม่
อ๋อครับครับ
วิดีโอ
นี่เรียกว่าท่าอะไรคะ
คดมดลูก
ลูก
อ๋อ
คนหมุนลูก
อืม
ขึ้น
คดมาอยู่ตรงไซเดอร์
อ๋อไม่ให้มดลูกหย่อน
อืม โกยโกย
บางทียกน้ำหนักหรือว่าอะไรเนี่ย
มาตรงกลาง ยกของหนัก
ยกของหนัก
ศาสตร์นี้ค้นหาความชำนาญยาก ค่อนข้างที่จะยาก เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงเป็นกันเยอะมดลูกต่ำอะไรเงี้ยครับ
บางคนคำไม่เป็น
ไม่ญี่ปุ่นนี่ไปนวดท้องนี่5,000
อ่าใช่
บาทนะ
อืม
นวดท้องเป็นแล้วไปทำงานญี่ปุ่นสบายเลย
อืม
อืม
ปวดท้องเขาไม่ทำอะไรนวดเป็นชั่วโมงเนี่ย
จะต้องมาเรียนตรงนี้
ใช่
นวดจนแบบ ปวดหลังปวดเอวไอก็ได้
ก็ถ้าเกิดว่าแบบจากกระดูกไม่ดังนะครับมา นวดท้องเนี่ยครับเส้นมันจะอยู่ตรงท้องเยอะมากแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาจากกระดูกจะดีมากนะ
ไอ้กินอาหารอะไรเนี่ย เฮียทำอย่างนี้มันก็หอมแล้วแหละ
อาเฮียค่ะ
ยัง
อ่ะเฮียมาก็ได้
อาเฮียทำอาหารครับแม่
เฮียทำอาหาร
ครับ อันนี้ครับตอนนี้แม่อุ้ยนะครับก็กำลังจะคดนะคด ท้องนะครับให้กับปิ่นมณีเนาะอ่าฮะปิ่นมณีมีอาการยังไงครับมาหาแม่อุ้ยวันนี้
ก็ถ่ายไม่ออก
ถ่ายไม่ค่อยออกนะครับ
แล้วท้องแน่นค่ะ
ท้องแน่นนะครับ พอท้องถ่ายไม่ออกท้องก็แน่นเนาะเป็นปกตินะครับเป็นศาสตร์โบราณครับศาสตร์นี้นะครับซึ่งหาคนที่ชำนาญค่อนข้างยากมากนะครับแม่อุ้ยก็เป็นหมอเนาะเป็นหมอที่คดมดลูกนี่นะครับประจำหมู่บ้านเลยนะครับอ่าฮะ นะครับ ยากนะครับ ที่จะมีคนที่มีความชำนาญนะครับ
อ๋อวันนี้เฮียมาหา
ครับ
วันมาเอารถเก๋งไปออกลูก
อืม อืมนะครับ
ท้องหนูแข็งมาก
แข็งขนาดเลย
แข็งขนาดเลย
<laughs> ไม่ได้ถ่ายเลย
นี่ โก้เขาจะเอาเนี่ยก้านอะไรนะก้านยาเขียวอะกัญชา
ครับครับ ครับ
มันจะเอามาดอง35 ดีกรีแก้อะไรเนี่ย
อ๋อโอ้ยมันแก้ได้เยอะอยู่แล้วพระอาจารย์พวกนี้
นะ
ได้หมดอาจารย์
อันที่ตุนที่ตัวลูกก็เหนือนั่นรู้จักแต่มาตั้งจ้ะ
อาจารย์ใส่เม็ดลำไยไปด้วยเหรอ
นะเพราะอะไร
แก้ปวดเข่า
นะจริงอ่ะ
<laughs> เม็ดลำไยเป็นแก้ปวดเข่า
นะ
<laughs> มันขึ้นอยู่ว่าเราทำ
อันนี้ใบมันน่าจะไม่เอาละพอดีเอ๊ะใบไหนใบมันอยู่ตรงนั้น
ครับ ก้านก็โอเคอาจารย์
เอาแต่ก้านเอาแต่ก้าน
ครับก้านนี้โอ้ยแค่ชงแค่นี้ก็แบบโอ้สุดยอดแล้วอาจารย์
โอ้ไม่รู้พี่เงินไว้ไหนไม่รู้ถ้าจะไปซื้อ
ครับ
ไอ้เหล้าขาวอ่ะ
ครับ
เอามาดอง
ทำแล้วก็สบาย หาคนทำยาก
ลงมาไม่รู้ตรงไหน
ไม่เคยให้แม่นวด
แต่มือแม่อุ้ยนิ่ม
<laughs>
ได้เจ็บก่อน
เสียวเสียวจี๊ดจี๊ด มันเหมือนมันเป็นเขาเรียกว่ามันตึงใช่ไหมแล้วเวลาไปกดมันแบบเสียวเสียวนะคะ
อืม
นี่ท่วมแล้ว
น่วมแล้วอืม
อืมแต่ไม่เจ็บ
อืม
อืม เส้นมันยืดนะแม่เนาะ
อืม
ถ้า
จริงๆนะแบบผู้หญิงอ่ะมีคนที่เป็นแบบว่าลำไส้แบบถ่ายไม่ออกเยอะจริงๆแค่นวดอย่างเงี้ยไปนวดให้เขาแล้วเขาถ่ายออกนะเราได้ตังค์ละ
ทานอะไรทานมี ทานมีผัดมาม่าผัด คุณยายจะผัดให้ ทานอะไรทานอะไร
<laughs> มีผัดหรือมาม่าผัด
มาม่าผัด มีแต่มาม่าผัดมาม่าผัด
ครับผมไอเฮีย
มาม่าหน่อยสามจาน
ไอเฮียทำอร่อยมาก
ไม่อุ้ยไม่ทานนะ โอ้จานมันเริ่มเลย นี่เส้น
เนี่ยปิ่นว่างปิ่นก็มาเรียนกับแม่อุ้ยเนี่ย
ของคงจะไปกิน
อืม
ถ้าปิ่นว่างปิ่นก็มาเรียนแม่อุ้ยสอน
กินข้าวเสร็จ9 โมงกว่า มี
หากินได้นะ
นะ
ยกมดลูก
ทำน้ำส้มมาสักหน่อย
หาทำยาก
นะอยู่ในตู้เย็นครับอาจารย์
น้ำส้มมาด้วยมันต้องใส่น้ำส้มเปรี้ยว
จริง
อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ต้องเอางั้นทานเอามะนาวมะนาว
เดี๋ยวแม่ทำมั่ง
อ่ะ
มะนาวมะนาวไหม
แม่ทำมั่ง
เดี๋ยวลง
นะ
อืม
ฝั่งนี้บ่เจ็บฝั่งนี้ ตรงนี้
ถ้าตอนนั้นแม่เคยให้ อะไรนะคนชื่ออะไรมันยกให้แม่ที่ว่าอะไรยกของได้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ นี้เขาจะเดินในหมวกอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี้ไม่ได้เลย
อันนี้มันค่ายกอะไรคะแค่ค่าปวดท้องให้ถ่ายเฉยๆแล้วที่ตอน
อืม
ให้ตอน
ยกมดลูก
นี้เลย
เอ็นเนี่ย เอ็นที่ประจรมัน ย้ายมาอยู่ทางข้าง
อืม
อืม
เอ็นชีพจรย้ายอยู่ข้าง
เอ็นที่ประจรหนูย้ายมาข้าง
อืม แม่อุ้ยเขามีความชำนาญไงพอรู้ปุ๊บอ่ะเขาจะรู้ว่าเส้นตรงไหนมันตึงหรือว่าอะไร
ๆขาตรงนี้เจ็บ แต่น้ำหนักแม่อุ้ยแบบว่าพอดีเลย
อ๋อแน่นอนนะแม่อุ้ยความชำนาญ ขนาดนี้ต้องถามแม่อายุเท่าไหร่ละปีนี้แม่อุ้ยอายุเท่าไหร่ครับ
84
84
14
14
84
อ่ะ ได้ยิน14
84ก็คิดดูว่าความชำนาญแม่อุ้ยจะขนาดไหนไง
วันนี้หวยออกด้วยนะเนี่ย
วันนี้หวยออกด้วยแม่
หวยออก
แม่
แม่ซื้ออะไรไว้
มีหลายอย่าง
ซื้อหลายอย่าง
หรืออะไรอ่ะ
แรงเยอะ
แม่อุ้ยแข็งแรงอยู่
แรงเยอะกว่าแม่อีกนะเนี่ยถ้า
ครับ
การงัดข้อแบบ
ครับใช่ใช่แล้วน้ำหนักของแม่อุ้ยค่อนข้างดีครับเวลาบางทีอย่างผมทำอะผมยัง
ไม่ชนะ
control น้ำหนักไม่ได้
มันใจโล่งอย่างนี้
ค่ะ
เป็นมินี้จำไว้อะทำให้เขา
เออของพี่ไม่มีมดลูกนะ
ไม่ใช่มันได้ทั้งหมดผู้หญิงผู้ชายเพราะว่ามันเส้นมันอยู่ที่ท้องแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวให้แม่อุ้ยสอนให้
เออ
บอกให้ปิ่นมาเรียนเนี่ย
นี่เหมือนกันหมดนะคะลูก
นะคะ
เอาแค่อันนี้อันเดียวก็พอแล้วจริงๆนะปิ่นมณี
ใช่ ไปกินได้เลย
เออไปนวดให้เขาถ่ายออกนี่นะโอ้โหสุดยอดแล้วได้เงินแล้ว
ใช่บางคนก็เขาก็เจ็บมดลูกมดลูกหย่อน
เขา มดลูกเนี่ยเยอะมากมดลูกหย่อนเยอะมาก
ใช่
ช่วงก่อนอ่ะมันลมอยู่ในท้องแม่อุ้ยพอกดไปมันดังเกรอ
แล้วส่วนใหญ่เรานะกินอาหารนะปิ่นมณีส่วนใหญ่ลำไส้มีปัญหากัน
ต้มแล้วเนี่ยทำพร้อมเลย
ส่วนใหญ่ แล้วลำไส้เล็กอะไรพวกนี้มีลำไส้มีปัญหาเยอะ
กินผักกินไม้ของมัน กิน
เอาอย่างเดียวให้ชำนาญก็สบายแล้ว
กินเจ เจจิ
กินเจใช่กินเจ
เจจิน
เจจีนใช่
ปิ่นมณี
กินมาเดี๋ยว มันไม่ค่อยดี
เนาะ หมูเขาใส่ยากะ
กิน เขาฉีดยาไงลูกฉีดยากินอาหารน่ะมันใช่เหมือนหมูสมัยก่อน
อืม
หมูสมัยก่อนนี่เปิ้นมาเป็นเปิ้นอ้อยกับผักนะอย่างเดียว
เอา
อ้อยแกะนะ
แล้วงั้นต้องทานก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวแขกมา
เอาเลยครับอาจารย์
ไม่รู้แล้วจะรู้ได้ไงว่าพอ
ม่วน
นะ
ม่วนกว่า
ไม่เอาไม่เอา อันนี้จิ๊บอะ อันนี้จิ๊บอะ อันนี้จิ๊บ เนี่ยฝั่งเนี้ยหนูจะชอบเจ็บ เสียวๆอ่าเจ็บปะเนี่ย
ปิ่นมาเรียนเลยเสาร์อาทิตย์ปิ่นจะมาเรียน
โอ้ที่ทำงานปิดมันในอยู่อย่างนี้มาได้ทุกวันนะถ้าจะเรียนจริงๆอ่ะ
อ่า
จริงปิ่นมาเรียนแค่เนี้ยนะปิ่นก็ถ่ายคลิปได้แล้ว
จริงๆจริงๆนะลำไส้นี่แบบมีผลมาก กับมดลูกต่ำเนี่ย
คนเป็นเยอะ
เป็นเยอะจริงๆเป็นเยอะ
หาทำยากเลย
ใช่ครับ แล้วถ้าเกิดยิ่งเราทำให้เขาแล้วเขาดีขึ้นนะสบาย
นี่ไงมีกองใช่ไหมนี่ไงที่มันมา
ดีกว่าไปทำอย่างอื่น
บอกต่อบอก
เมื่อกี้มีลม
เออ
ต่อบอกต่อ
ใช่ไหมที่มัน
เออ
ลมนะถ้าเวลาหายใจผึดมันต้องโคตรที่นี่
อืมแม่ไม่เคยพูดลูกเขียว
โค ตรที่นี่ลงมาอย่างนี้
อืม
เป็นปี
ถ้ามดลูกหย่อนต้องโคตรที่นี่ขึ้น
ขึ้นมา
ดูเหมือนจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายนะบอกไว้ก่อน <laughs> คือน้ำหนักอะมันต้องได้จริงๆนะปิ่นมณี
อืม
อืม สังเกตไหมแม่เขาจะเอาลงตรงกลางอันนี้นวดแนวกลางนะ
คือเอาฝ่ามือลงตรงกลางใช่ไหมแล้วใช้มือโครสอย่างนี้เหรอคะแม่
ใช่ใช่ อ่า อุ้งมืออุ้งมืออ่าใช่
เนี่ยใช้ดู ใช้ดื้อ
สะดือสะดือเป็นหลัก
ดึง น้อยเดียวเด้อ
จะไปใกล้หัวกั้นใจ กั้นใจอย่าหายใจ
ชอบ
มันเป็นสายสะดือที่ต่อกับอะไรนะ
การหายใจก้า
อาย
สะดือ
ตรงนี้เลย อ๋อแม่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ความเก่ง พอแล้ว <laughs> ยอมแพ้ยกของเขา แบบพอละดูยกธงขาวละหรือยอมแพ้อันเนี้ย เจ็บ
เจ็บตรงไหนเจ็บไตหรือเปล่าหรือเจ็บอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเจ็บ
มันเจ็บเจ็บเจ็บมือหรือว่าเจ็บอวัยวะภายใน
อ้าวเหนื่อย
เอาลมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อืม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับการคดนะครับ
ไหนแม่สอนหน่อย ที่แม่นั่ง
ไปกินข้าวไป
แม่ลองทำให้ดูสักท่าหนึ่งค่ะ
กิน
ยกมดลูก
อาเฮียยังทำอยู่แม่ยังไม่เสร็จ
ทำก่อน
<laughs> อาเฮียยังทำอยู่
อย่าทำก่อน
ต้องทำมือยังไง
แม่ อันนี้ครับอุ้ย แม่อุ้ยจะสอนปิ่นมณีคดมดลูกให้กับแม่เนตร
ต้องดูยังไงคะ
ยกหกเขาขึ้น
นะครับ นะครับ
แม่แล้วดูยังไงอะคะต้องจุดไหน ต้องคำเลย
อันนี้คือดัน
ดัน
คดเข้ามาก่อนเห็นไหมดูแม่อุ้ยดูจังหวะแม่อุ้ย เห็นไหมใช้สองมือโกยเข้ามา
ต้องถู
ใช้ส้นกับใช้อันนี้
อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะโกยเข้ามา บริเวณปีกมดลูกนะฮะ อ่าฮะ โกยเข้ามาหาศูนย์กลาง
อ๋อ ก็คือเข้า
ปีกมดลูกตรงปีกมดลูกเลยโกยเข้ามาหาศูนย์กลางคือสะดือ ทุกส่วนเลยก็โกยเข้าสะดือทั้งหมดใช่ไหมครับแม่ เห็นไหมเออ
ถ้าใส่ดูนี่ถ้าเกิดว่าเนี่ย แบบนี้นะ ถ้าใส่ดูนี่เป็นว่าเอ็นทิพย์จร ถ้ามันมาอยู่ในสายดื้อมันย้ายมันทางนี้ก็ดีย้ายมาทางนี้ก็ดีคือว่าจะเจ็บท้อง
อ๋อ
ของหนูเป็นไหม
ย้าย
อ่าฮะ
ของหนูย้ายไหม
เอ็นชีพจรนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่กลางสะดือนะครับ
อืม
มันสามารถที่จะมาอยู่ตรงข้างๆซ้ายหรือขวาเนี่ยมันจะเจ็บท้องนะครับ แม่อุ้ยบอกอย่างนี้เพราะนั้นเราต้อง คดแล้วก็ จัดให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลางสะดือเหมือนเดิมใช่ไหมครับแม่
อืมนะ เออ
เส้นชีพจรนะครับ
อืม
อืม
ถ้ามันมาอยู่ในสายดูแล้วเอามาเตกอย่างอี้นะให้กั้นใจนะให้กั้นใจแล้วเห็นไหม
อ่า
ถ้ามาเตกอย่างอี้นี่ เตกอย่างอี้
อ๋อ พอมาอยู่ตรงกลางสะดือแล้วปุ๊บอะครับก็ให้ผู้ป่วยนะครับกั้นหายใจนะครับแล้วก็ใช้นิ้วอะครับกดลงไป
อันนี้อยู่ ในสายดูจริงๆจะเอามือเย่เย่ดูโอ้
สะดือจริง
เออไปเลย
เรียบมือยาวเย่มาได้ก็ไม่ได้แตง
ๆเออ
ต้องไปตัดเล็บ
นี่มือยาว
ลึกลึกกว่าครับแม่
ยาวเกิน
เข้าไปลึกก่อน
จักละเอียดอ่ะ
นิ้วหนึ่ง
ขึ้นข้อ
เออนี่นี่
ข้อนิ้วแม่
นี่ นี่มือมันยาวกะ
เนี่ยครับ
จะไปยักอัน เอาเต็กเข้าไปนี่
เนี่ยครับแม่
นี่ก็เดี๋ยวมันจะตอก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 นะ
อ๋อมันเป็นชีพจร
เหรอ
มันดัง ดังเหมือนเวลาเราจับข้อมืออะ
อืม
อืม
ไปแค่หัวกั้นใจกั้นใจหายใจ
เจ็บปะเนี่ย
ก็
ต่อครับ
เนี่ย
ลงหน่อย
มันจะเป็น
ถ้า มันจอดในนี่มันเป็น
ลงหน่อย
อืม
อย่างอยู่สบาย
ครับ
ถ้ามันย้ายมาทางนี้จะเจ็บท้องย้ายมาทางนี้จะเจ็บท้องถ้าว่าเขามาเต็กพวกในนี้เราใส่ดูเท่านี้คือว่ากำใจใหญ่จะว่าเอ็นขี้เก๊คาย
ครับ อืม อ๋อครับ
มันย้าย
เอ็นมันย้าย ครับคือเราก็ต้องเอามาให้มันอยู่ที่เดิม
เวลาไปยากกัน เวลาไปยากกันหนักหนามันจะย้าย
อ๋อถือของหนักๆที่เขาเรียกว่ามดลูก
เออ
มดลูก
นะ
เคลื่อนมดลูกตกอะไรอย่างนี้ป่ะครับเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ภาษาไม่ถูก
มันชอบปวดออกมาข้างเนี้ย มันชอบปวดเนี่ยข้างเนี้ย
มดลูกหย่อนเออใช่ไหมเวลายกของหนักๆใช่ไหมแม่อุ้ยว่ามดลูกหย่อน
นะก็มันลุกหย่อน
อืม
มดลูกมันหย่อน
มาเป็นหนุ่มเป็นสาวนะเกเต้มันนั่นไอ้พิมพามันไปเข้าโรงเรียนว่ะโอ้
พิมพา
มันลุกมันหย่อนออกมามันเจ็บเจ็บปวดปวดมันม่วนใจ
ครับ
บียุ่มบีย่ำแล้วก็กำเนิดว่า เอาท่อมไหนแล้วมึงอันมาบ่เมื่อวานพุทเตอร์ว่ะก็มันมา ปิกมาแม่อุ้ยโคตรดองมันยกเลยหายแชทตลอดมาเดียวอ่ะ
อ๋อครับพิมพา เป็นเด็กที่อยู่ที่เนี่ยตัวใหญ่ๆอ๋อ
ที่ ที่ยังกองกอง
หลังกล่องกล่องตัวใหญ่ๆอ่ะ
ก็หนูเคยเจอแล้ว
อืม
เคยเจออ่าใช่ใช่ใช่
ไงตัวใหญ่ๆที่เอาอะไรนะมันอลู
อ่ามันอลูเอา
มา
อืม
มันอลู
ให้
อืมอืมน่ะน่ะ
มาที่เอามาบริจาควัดดอนจันทร์อ่า
โอ้มันเจ็บจนปอนให้แตกนะอีพิมพา
อืม
อืม
ยกของเยอะละมั้ง
ใช่ใช่ อันนี้ดันขึ้นใช่ไหมครับแม่อุ้ยดันมดลูกขึ้นใช่ไหมครับ
อืมอันนี้จะลันขึ้นนี่
เนี่ย
ครับแม่อุ้ยอ๋อ
เนี่ย
น้ำหนักดีไหมครับแม่นี่ น้ำหนักดีอ๋อฮะ คือผมว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับแบบน้ำหนักด้วยน้ำหนักมันต้องพอดีอะถ้าเกิดหนักเกินไปมันก็จะเจ็บ <laughs> เอออันนี้คือ
ใช่ แล้วแม่อุ้ยกดเมื่อกี้ไม่ใช่เจ็บนะแต่ก็กดอะเจ็บ
ใช่ไหมเออ
นะ
อ๋ออันนั้นแม่อุ้ยจับมือผมนะ <laughs> อันนั้นเป็นจุดเจ็บอยู่แล้ว
อืม
จุดเจ็บอยู่
แต่ผู้ชายนี่มือแข็งเหย่ลงไปเลิกลงไปไม่ได้คือว่า
ใช่ เจ็บ
เอ็นตายอยู่ที่สายมือ
เออ
เอ็นตายอยู่ที่สะดือเอากดไปอาจตายได้
นี่ ถ้าผู้ชายมือแข็งเวลาเหย่เข้าไปแหงนะ
อ๋อ
อืมเปิ้นค่อยๆเหย่
ก็เหมือนเวลาที่ผู้ชายต่อยท้องผู้หญิงแล้วผู้หญิงเป็นลม
ลงไป อืม
จุกอะว่า
อารมณ์เดียวกันนะ
อย่าลืมนะเราเกิดมาจากอะไร สายสะดือ
ใช่สะดือ
เพราะนั้นมันเป็นเหมือนกับจุดกำเนิดไง มันเป็นจุดกำเนิดไง แล้วเราอยู่ได้ก็เพราะท้องนะเพราะว่าอะไรเพราะเรากินอาหารไป เวลาถ้าเกิดอาหารสะอาดเนี่ยเลือดก็จะสะอาดเวลามาทำเวลามันจะก่อเกิดเลือดมันก็เกิดจากนี้ จุดกำเนิดเลือดอ่ะ เพราะว่าอาหารแปลงมาเป็นเลือดไง
เวลาแม่อุ้ยเจ็บคนเดียวใครย่างให้แม่อุ้ย
แม่วิยะเอง
เรียกอ่ะ
<laughs> ยะได้ก่อนแม่
เพราะว่า มันไม่ยากหรอกเอ็นท้องนี่นะถ้าเขาไปอาบน้ำไปอยู่ที่น้ำลึกๆของเขาครั้งคนเดียวก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เอามือโจกขึ้นนี่มันคือน้ำนี่นะมันจะเบามันจะโย
คือน้ำมันช่วย
อ๋ออยู่ในน้ำ
กขึ้น
พยุงไ
อ๋อน้ำ
ยก
ง
พยุงดันขึ้นมา
ขึ้น ยกขึ้นยกลงได้เราไปอ
อ๋อ
อ๋อ
ในน้ำเนาะ
ยู่ในน้ำ
ต้องอยู่ในน้ำ
อ่า
อืม
อืมเป็นน้ำพุร้อนเนี่ยนะแม่เนาะ
อืมน่ะ
เนาะ อืม
ว่าแล้วปะ
เนี่ย
น้ำพุร้อนเนาะ
ยกขึ้นยกลงคนเดียวอ่ะ
ช่างบอก
ครับครับ
อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ย
ค่อยๆปิ่นมันนี้ไม่ใช่ว่าเล่นอย่างนี้ค่อยๆทำดูแม่อุ้ยเขาทำเห็นไหม แม่อุ้ยทำมีจังหวะช้าๆปิ่นมันนี้เล่นอย่างนี้อย่างนี้มันจะไปได้อย่างไรดูแม่ดูจังหวะแม่อุ้ย
ใช่ ใช้ตรงนี้กับตรงนี้
อืม เห็นไหม เวลาเราโดนทำเราจะรู้สึกใช่ไหมครับเราจะรู้ว่ามันเป็นส่วนไหนที่มันสัมผัสกับนิ้ว ปิ่นมันนี้ลองสังเกตตอนจับความรู้สึกตอนที่แม่อุ้ยทำให้อ่ะ
ตรงนี้
อ่าใช่
ฝ่ามือ
ไม่ใช่
กับนิ้วมือ
ตรงนี้
ใช่
ตรงนี้
อืมตรงไหนครับตรงอุ้งมือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแรงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แรงมันดูสังเกตได้
ไม่อุ้ยไม่ใช่ใช้เล็บหรอกใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้
ไม่ใช่ก็ใช้ตรงนี้ไง
ใช้ตรงนี้ออกแรงตรงนี้ใช่ไหมครับ
แรงตรงนี้
เออเหมือนกับ แต่เวลาเขาทำเขาทำอย่างนั้นหมด
ก็ใช่อ่ะก็ชอบปวด
ไม่ใช่ควักควัก
เออไม่ได้กวักกวักนะแต่ว่า
อ่า ใช้ระหว่างช่วงนี้
อ๋อครับคือนิ้วต้องแข็งเหมือนกันนะ
ใช่นิ้วจะแข็ง
เออเออ
แม่อุ้ยอายุเท่าไหร่นะ
84วันนี้หวยออก
หวยออกแน่นอน
หวยออก
84พูดแล้วเดี๋ยวเย็นออกนะ
อืม
เรียกว่าบ่าย 2 โมงครึ่งออก อ๋อวันนี้เป็นวัน
รอบนี้ 2,000กว่านะมันอุ้ยขึ้น
ที่สาม
เออ
วัน
เออ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันดีแม่อุ้ยถูกหวยแน่นอน
มันจะเจ็บข้างเนี้ย
นะครับ วันนี้เป็นวันที่1สิงหา นะครับเดี๋ยวหวยออกกี่โมงนะแม่อุ้ย บ่าย2 โมง
บ่ายสาม
2 โมงครึ่ง
เอาบ่าย2 โมงครึ่งครับผมไม่ได้เล่นหวยผมไม่ค่อยรู้หรอก
โอ้ วันนี้ถ้าออกบ่าย 3คือว่ามันมีหุ่นธกส
อ๋อมีหวยธกสอ๋อผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้ <laughs> นะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์นะครับก่อน
ถ้าวันที่16อ่ะมันจะออกบ่าย 2 โมงครึ่ง
อ๋อวันที่16ออกบ่าย 2 โมงครึ่ง
มันจะมีหุยธกส
ครับ
หุยออมสิน
หวยออมสิน
ตอนนี้
อืมนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่1สิงหาครับวันนี้ก่อนแม่อุ้ยจะถูกหวยนะครับ นะครับ
งานแม่น่าเกลียด ทำเลย
ไม่มันไอ้นี่มันลมมันดันออกลมมันดันออกเวลาจัดกระดูกอะไรมีออกมาอยู่บ่อยๆยิ่งจัดบูโดเพราะว่าลมปราณมันเคลื่อนไงลมมันเคลื่อนไปเคลื่อนมามันก็จะออกสู่ทวารนะบางทีก็ออกมาเลอออกมาอย่างเงี้ย
หนูไม่ควรอยู่ตรงนี้อะ
<laughs> เป็นแบบนี้ต้องย้ายที่แล้ว
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็นไปแล้ว
เป็นแบบนี้ต้องย้ายที่
อะไรว่าไม่ได้ถ่ายนี่มันหมักหมมข้างในหลายวัน
นาพี่โป้เป็นหมูไหมอยู่ตรงเนี้ยหนูดูแม่อุ้ยละหนู
ฮะ
ถ้าจะผู้ชายอย่างน้องนี้นะย่
ฮะ ดูจังหวะก่อน
เล็บมือใช้ไม่ได้
ำอะไร
ไม่ได้เล็บยาวปิ่นมณี
มันจะแทงใส่เนื้อเข้า
เออ
ถ้าไม่
เลือด
ต้องตัดเล็บ
เลือดอะไร
อ่ะหนูยิ่งให้ก็ได้ไหมมา
ดูแม่อุ้ยก่อนอย่าเพิ่งเล่นปิ่นมณีดูแม่อุ้ยทำสิเราจะได้หัดทำวันหลังจะได้ทำให้แม่ได้ เออ
แม่อุ้ง
ถ้าเป็นผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้ชายอันเนี้ยผู้ชายอ่ะมวนลูกอะไรอ่ะ
ต่อมลูกหมาก
ความลงใช่
ต่อมลูกใหม่
อืม
อ๋อ
อ่า
ลูกหมาก
ใช่ ที่เขาผัด
ไส้ลงหำไส้ลงหำ
ที่เขาผัด
ไส้ลงหำ
ใส่ลงอ๋อใส่ลงหาม
คือว่ายกของหนักอะไรทำหนักลงไส้หย่อน
มันว่าใช่ใช่ลงทำเนี่ยเปิ้นต้องยากอี
นั่นลงไป
เออ
นี่มีวิธีใส่ลงหามด้วย
น้อง อ้าขาเลย
เออ
อ้าขากว้าง
แล้วก็ตีน
แค่
ๆต้อง
เหยียบ
ตัว
เดี๋ยวนะไอ้
ถ้าเวลาเนี่ยเวลามันไม่ขึ้นนะเวลาผู้ชายอ่ะ
เวลามันไม่ขึ้นด้วย
เส้นสมรรถภาพ
<laughs> ไม่มีเซ็นเซอร์
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
แม่ จะสอนละ
เออ
เปิ้นจะง่ายอย่างอี้เลย
อันนี้เป็นหมอ
นกเขาไม่ขัน
ตั้งเข้ากันที่นี่นะ
นกเขาขันอยู่นกเขาไม่ขัน
มันจะเองตั้ง
โอ้โห
โอ้
ส้นเท้าเหรอครับแม่
ฮะ
เอาส้นเท้าดันนะครับ
ซุ่มหน่อยนะ
อาขา ก็ดัน
อืม
นะครับ
นี่
อันนี้เอาไว้รักษา
ต้องด้านอย่างอี้เลย
เสื่อมสมรรถภาพ
อืม
เสื่อมสมรรถภาพ
ด้านอย่างอี้เออ
สนใจไหมพี่โก้
ทางเพศนะครับ
ดันตรงนี้
ฮะ
เออ
เอาส้นเท้าดันทางนี้
เออเออนะเอานี่
เอาส้นเท้าดัน
อืมอืม
อ๋อตรงนี้เลย
ดันตัว
ตรงนี้
ดันหัวเหนา
ตรงหัวหน่าวนะครับไม่ใช่อันทะนะครับ
เอาส้นนะส้นนะดันจึ๊ก
<laughs> ตรงหัวหน่าวนะครับ
อืมเป็นไง
เจ้า
นะครับ
แยกย้ายกันไป อ๋อใช้
มีตั้งเคาะมดลูก
ส้นเท้า
ปิ่นมณีลองทำให้แม่สิให้แม่อุ้ยดูให้ลองทดลองสิ
พูดอย่างนี้เลยจ้ะ
เท้าหนูใหญ่หรือเปล่า
ไม่ใช่ใช้มือคดอ่ะเออให้แม่อุ้ยสอน
แม่อุ้ยบอกว่าไม่ได้เล็บไม่ได้
ตัดเล็บสิปิ่นมณี
ไกลอันนี้กันไกล
เออตัดเลย ไม่ต้องสวย
อาจารย์
เออ
อ้าวอ่ะ
ตัดเลยพระอาจารย์ให้แล้วเออ เล็บอะไรนี่ก็ทำงานอะไรก็ลำบาก ตัดซะอย่าพูดอย่าเยอะ เออ
โอ้ยฮะ
อันเขามา
ความรักความจิต
<laughs>
ร้านอาหารตอนนี้อร่อย
นี่ร้านอาหารพี่เงินบวงเงิน
ไม่ใช่
วันนี้แม่น้อยแม่อุ้ยไป
อร่อยนี่อร่อยมันได้นิ้ว
อ๋อ
แล้ววันชื่นขนาดแล้วก็ได้ยินว่าพี่
ไปสั่งมาได้นิดเดียวอ่ะ
เคยน้องชุ่มยายไอ้หนุ่งจะมาว่ะ ยายอันเนี่ย ไปลองไปชื่อว่า อีผัดกะเพรา